ในบางครั้ง การรักตนเองโดยไม่มีใครอื่นเลยเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่ความหมายที่ว่ามันทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ฉันเป็นอันดับหนึ่ง ฉันเป็นคนแรก ฉันเสมออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้มันใกล้กับเห็นแก่ตัวแหละ แต่ว่าในความเป็นจริงความล้ำลึกของการรักตนเองอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะในระดับจิตวิญญาณนะครับ เราไม่มีคนอื่นเลยนะ ถ้าในขณะที่เรารักตัวเองแล้วยังนึกถึงคนที่สองที่สามที่สี่ได้ เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปสู่ความล้ำลึกของการรักตัวเองด้วยซ้ำ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังดูแลตัวเองอย่างล้ำลึกเนาะในระดับจิตวิญญาณ แล้วก็ดันมีคนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เข้ามาในจิตใจของฉันได้ เรากำลังบอกว่านั่นเป็นตัวระบุถึง attachment เรามีความผูกพันยึดมั่นแล้ว ผมไม่ได้บอกว่าการนึกถึงคนอื่นไม่ดีเนาะ แต่ในบางขณะบางเวลาของการรักตนเองอย่างล้ำลึกเข้าไปสู่ในระดับของจิตวิญญาณ เราอยู่อย่างเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ เราไม่ได้ไม่รักใคร หรือเราไม่ได้แบบไม่อยากนึกถึงใคร แต่มันจะมีบางเวลาที่ไม่จำเป็นต้องมีใครเลย เช่นในสมาธิ ต้องพิจารณากันอีกทีนะว่ารักตนเองในวิธีที่กำลังดำดิ่งลงไปในความล้ำลึกของ silence ของความสงบ แล้วมีบุคคลอื่นเข้ามาในจิตใจ ไม่ใช่เป็นความผิดนะครับ ต้องเอาตรงนี้ให้ชัดก่อนเนาะ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ควรหรือผิดเนาะ แต่ผมกำลังบอกว่าใน self love หรือการเข้าไปสู่ความล้ำลึกทางจิตวิญญาณ มันจะถึงจุดหนึ่งที่เราเป็นอิสระจากทั้งจักรวาลเลย แต่ไอ้ภาวะที่เราเป็นอิสระจากทั้งจักรวาลเลยนะ รวมคนทั้งหมดในโลกนี้ด้วยเนาะ มันกลับกลายเป็นประตูที่นำเราเข้าไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะในภาวะที่เราเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ จิตใจเราแบบหลุดพ้นจากทุกสิ่งที่ร้อยรัดแน่นอน เราจะทรงพลังอำนาจมากในการอยู่กับตัวเอง แล้วในขณะที่เราดำรงอยู่กับตนเองอย่างล้ำลึกเช่นนั้น พลังงานที่บริสุทธิ์สมบูรณ์จะระเบิดออกไปทั้งจักรวาล และโอบกอดทุกคนแม้ห่างกันเป็นพันไมล์ นี่คือความหมายที่ผมอยากพูดถึง ดังนั้นการไม่นึกถึงใครไม่ได้หมายถึงการเห็นแก่ตัว บางครั้งเรามีความจำเป็นต้องกลับเข้าไปสู่สันโดษ ต้องกลับเข้าไปสู่สำรวจตน ต้อง introvert อย่างยิ่งยวดเลยเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเธอทะลัดแทแถ เธอเร่ร่อนแสวงหา และเธอก็แอบอิงพักพิงคนไปทั่ว จนแทบจะดูแลตัวเองจริงๆไม่เป็นแล้วอ่ะ เหมือนที่ป้อมบอกอ่ะ ตอนป้อมออกมาจากงานประจำ เหมือนตกงานแล้วอะเนาะแล้วคุณค่าดูลดลงไปเลยนะแบบโอ้ไม่มีใครไลน์มาหาไม่มีใครปรึกษาปัญหาชีวิตไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครเหลือแต่ฉันคนเดียวเอ๊ะเริ่มสับสนแล้วไม่ดีเหรอจะได้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนั้นไม่ดีเลยนะ รู้สึกแย่เลยด้วยซ้ำ และนั่นหมายถึงว่าภาวะที่เรามีแสงสว่างอยู่ในยามนั้นอาจไม่ได้เป็นแสงของตัวเอง เป็นแสงของกิจกรรมอันสูงส่งที่เรากระทำอยู่ เป็นแสงของผู้อื่นเช่นความรู้สึกขอบคุณจากหัวใจของเขาเป็นแสง มันให้เรา เคยเคยขับรถกลับบ้านนะ จนเข้าซอยอ่ะ ถึงรู้ว่าตัวเองไม่เปิดไฟหน้า อืมบางทีเราก็อยู่ในโลกของแสงสว่างนะแล้วนึกว่าเราเจิดจ้า <laughs> จนถึงเวลาที่อยู่ตามลำพังไม่มีไฟถนนไม่มีไฟรถชาวบ้านแล้ว ถึงได้รู้อ่ะเราหน้ามืดมาตลอดเลยเราไม่ได้เปิดไฟเราเลยอ่ะ ดังนั้นเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองจริงๆเลยอ่ะไม่มีใครเลยแม้แต่อีกหนึ่งคนนะ เราจะได้เห็นจริงๆเลยว่าแสงเรายังอยู่หรือเปล่า มันหรี่หรือมันสว่างเจิดจ้าอยู่ ดังนั้นการมีความรักกับตนเองวิธีการหนึ่งเลยนะครับ คือเวลาที่เราแยกห่างจากทุกสิ่งและทุกคน แล้วกลับมาใส่ใจกับตนเองจริงๆเลย นั่นเป็นเวลาที่สำรวจตนได้ดีมากๆเลย เนาะแล้วนะถ้าในสมาธิภาวะที่เราสามารถเป็นอิสระหรือหลุดพ้นจากสิ่งร้อยรัดทั้งปวง คือเวลาที่เราได้กลับมาสู่ true self หรือเป็นตัวของตัวเองจริงๆและการได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆโดยไม่ได้ต้องนึกถึงใคร จะเป็นดั่งดวงตะวันที่เจิดจ้า พ้นขอบฟ้าเมื่อไหร่พระอาทิตย์ไม่เคยนึกถึงใครนะว่าวันนี้จะส่องให้หมาให้แมวให้ต้นไม้หรือคนไหนไม่ ในในความเป็นพระอาทิตย์ที่ไม่เกี่ยวพันกับใครพระอาทิตย์ยังเฝ้าแต่ให้แสงสว่าง อยู่อย่างสม่ำเสมอ ภาวะของเวลาที่เรากลับเข้าไปสู่ความรักของตัวเองอย่างลึกล้ำจริงๆอะครับเราจะเป็นประภาคารเคลื่อนที่เลย เราไม่ได้ทำเพราะว่าเรา attach บางทีเราก็ดีดีเพราะเราผูกพันกับคนนี้ เราก็ดีดีกับเธอเพราะเรารักเธอเหลือเกิน เราก็ดีกับเธอมากเพราะว่าเธอก็รักฉัน นี่เป็นภาวะเงื่อนไขหรือภาระผูกพันทั้งสิ้นเลยนะครับ มันไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะสิ่งเหล่านั้นแต่ในวันที่ไม่มีอ่ะ บางทีเราจะพบว่าเราก็ไม่ได้เปิดไฟหน้าของเราเหมือนกันหรือบางทีมันไม่ใช่แค่ไม่ได้เปิดนะเฮ้ยเปิดไม่ติดอีกต่างหาก มันดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นความรักต่อตนเองในมิติทางจิตวิญญาณ หนึ่งการฝึกฝนเลยครับ คือการอยู่โดยไม่มีใคร ทั้งไม่มีใคร support และไม่ต้อง support ใครด้วย อยู่ได้ไหมอ่ะ โดยที่ต้องไม่ต้องไปนึกถึงอยากให้คนนั้นมีความสุขเอออยากให้คนนี้มีร่ำรวยอยากให้คนนั้น ไม่ เวลาที่เรารักตนเองขอให้เราสร้างแรงบันดาลใจเพื่อตัวเราจริงๆต้องทำงานกับกลุ่มยาเสพติดนะครับ มีเคสจริงๆด้วยนะครับ ที่แบบเลิกยาเสพติดแบบว่ายาวนานมาก เพื่อลูกสาว แล้วในทันทีที่ลูกสาวเสียชีวิต คุณพ่อไม่เพียงแต่ติดบุหรี่กลับมากินเหล้าด้วย นี่เป็นบทพิสูจน์ว่าแรงบันดาลใจหรือการทำอะไรที่ดูเหมือนเพื่อตัวเองเนาะ แต่จริงๆเพื่อคนอื่นน่ะ มันไม่ยั่งยืน เพราะคนอื่นคือตัวแปรครับ ทุกคนมาทุกคนไป มีเรากับเรานี่แหละ <laughs> ที่อยู่กันไปตลอดทาง ดังนั้นเพื่อนที่ดีที่สุดหรือคนที่แบบควรจะโอบกอดที่สุดเลยอ่ะ คือตัวฉันเอง แต่คำนี้แหละที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะต้องเก็บไว้ทีหลังก่อนเนาะ ตัวฉันเองนี่แหละน่างงงวยที่สุด ตัวฉันเนี่ย <laughs> คือใคร ใครกอดกับใคร เออ เวลาโอบกอดเคยนึกไหมมัน มันเหลือมันมีสองสองเนาะ ถึงจะโอบ โอบกอดกันนะเนาะ แม้กระทั่งคำว่าโอบกอดตัวเองเนี่ย มันก็ต้องให้ความหมายบางอย่างที่ลึกล้ำว่ามันเป็นสองนะ อย่างน้อยฉันที่เข้มแข็ง กำลังโอบกอดตนเองที่อ่อนแอ ฉันที่มีความสุข กำลังโอบกอดตัวฉันที่แสนเศร้า นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก ในการโอบกอดตัวเอง ใครกอดกับใคร